สวัสดีครับ วันนี้ ลู่นะครับ ลู่ แหมแล้วนะครับ อันนี้คอไอ้มัน ไอ้มันคอนะครับ ผมจะซอย ผสมลู่นะครับ มีดปะค่อยคมครับ อ่าซื้อมาแล้วนะครับผม ลูกเมาะแหมแล้วนะครับ อืม ซื้อมาห้าสิบบาทนะครับซื้อมาห้าสิบบาทนะครับ มาห้าสิบบาท กินลูกด้วยกันเด้อพี่น้องครับ ลูกกินลาบ ลูก นี่ผักกับ ช่วยกด กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผม ช่องลาบซ่ากับข้าวบ้านเฮาด้วยเด้อครับผม อันนี้อันนี้น้ำหอมดองนะครับ น้ำหอมดองน้ำหอมดองนี่กรอบ กรอบ ของกินอยู่ที่คนมักนะครับ อันนี้ อันนี้มันคอซอยนะครับ มันคอซอย เดี๋ยวผมจะเอาแต้วสูตรกันนะครับ ลอง อร่อย เหมาะนะครับลำ อืม กรอบ นะครับ มันคอใส่ลงไปเลย รอบนี้เป็นมันคอนะครับ รอบนี้ ใส่น้ำหอมดอง น้ำหอมดองนะครับ มักหวานก็ใส่สองถุงครับ มักบ่หวานก็ใส่ถุงเดียวก็ละ ของมักนะครับ ของกินเป็นกับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีนะครับ นะครับ ขวในนักขนาด จิ้มก่อน อืม สุดยอดครับผม พี่น้องเฮ้ยถ้าบ่เผ็ดใส่พริกทำได้ อ่า ผักกับ มีนะครับ ผักกาดขาว ใบหูเสือนะครับ ก็คือหอมด้วนหลวงบ้านเฮานะครับเนาะ หอมด้วนหลวงบ้านเฮา เดี๋ยวผมจะใส่พริกหน่อยนะครับ มันแบบว่าเผ็ดตัวใด ก็ละ พริกลาบนะครับนี่พริกลาบใส่พริกลาบ ต้องกำไว้ด้วยครับ เดี๋ยวปิ้นจะลิ้นตรงนี้ยังได้กินนะ โอ้โห พ่อเฮ้ยกับแก้มเหมาะขนาด นี่ครับ สะอาดปลอดภัยนะครับ อร่อยนะครับผมลำ ลูเจียงใหม่บ้านเฮาใส่มันคอนะครับ โอเค อืมเหมาะ เหมาะครับพี่น้องเลย สุดยอดละ พอดี กล้องผมมัน
มีลูกค้าไหมเนาะ
เอียงไปได้นะครับเนาะ โต๊ะมันต่ำครับ <coughs> เหมาะ อืม อืม เหมาะจ้ะ ก็
ของขายแห่งตัวนั่นก็เดี๋ยวจะเลี้ยงเบียร์ล้างนั่นอีสิ้นเดือนนี่
อัดคลิปอยู่
ไม่ใช่หรอก
เหมาะครับพี่น้องเอ๋ยอันช่องนี้ รับซ่าของกินบ้านเราฝากเลยนะครับฝาก กดติดตามพวกผมครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับกำลังเลย ละ ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวเพราะว่ามันมีความสะดวกสบายมันมีครับ ตีวางโต๊ะวางอย่างขาตั้งกล้องก็ถ่ายผมเนาะขอขอขอบคุณและสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ